สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆช่างภาพนะครับมืออาชีพนะครับที่มีปัญหาว่าไม่รู้จะเก็บกล้องยังไงดีนะครับ ในสถานที่ฝนตกมีความชื้นเยอะๆนะครับมันอาจจะทำให้กล้องหรือเลนส์เราเสียหายได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปซ่อมตู้รักษาความชื้นสำหรับเก็บกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่าเลนส์ถ่ายภาพกันนะครับ อาการเสียก็คือเสียบปลั๊กทิ้งไว้ทั้งคืนความชื้นไม่ลดนะครับ เป็นที่อะไรไปเช็คกันครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาซ่อมตู้ไล่ความชื้นนะครับสำหรับเก็บกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับเก็บเลนส์ช่างภาพต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเสียบปลั๊กเอาไว้แล้วความชื้นไม่ลดแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องมาแกะชุดทำความเย็นดูนะครับ ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราแกะชุดทำความเย็นด้านหลังมาเช็คกันนะครับ ก็น่าจะเป็นแผ่นทำความเย็นตัวนี้เสียนะครับ ผมก็ไปเทียบขนาดเทียบไซส์มาแล้วตัดต่อปลั๊กนะครับ เพื่อเสียบเข้าชุดเดิมนะครับ ติดตั้ง heatsink เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราเสียบอะแดปเตอร์แล้วก็ทดสอบดูก่อนนะครับ ไอ heatsink ตัวเล็กต้องเย็นนะครับ ตัวใหญ่ด้านหลังจะต้องร้อนนะครับ ถ้ามันสลับกันก็เพื่อนๆก็กลับด้าน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ ตอนนี้ความชื้น แปดสิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้นะครับตรงนี้เริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ ด้านหลังก็คือทำงานแล้วนะครับ เครื่อง เดี๋ยวเรามาดูความชื้นลดหรือเปล่านะครับ จาก แปดสิบสอง อ่าเหลือ สี่สิบสาม นะครับ ความชื้นลดลงนะครับ แต่อุณหภูมิไม่ลดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เครื่องทำอุณหภูมินะครับ เป็นตัวลดความชื้นสำหรับ เก็บกล้องถ่ายภาพ เก็บเลนส์นะครับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ